เราจะมาวิเคราะห์การทำประตูของทีมชาติ U17 ลาว เกมพบทีมชาติปากีสถาน รอบคัดเลือกที่ประเทศคีร์กิสถาน เกมนัดนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญของทีมชาติ U17 ลาว ในการแข่งขันรอบคัดเลือกที่ประเทศคีร์กิสถาน เมื่อพวกเขาต้องพบกับทีมชาติปากีสถาน ซึ่งเป็นคู่แข่งที่มีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและพละกำลัง มากกว่าทีมที่ลาวเคยเจอมาก่อนหน้านี้ เริ่มเกมมาได้เพียงนาทีที่ 9 ทีมชาติ U17 ลาว ก็สามารถปลดล็อกประตูแรกได้สำเร็จ และเป็นประตูที่สวยงามอย่างมาก จากความพยายามและความมุ่งมั่นในการเปิดเกมรุกตั้งแต่ต้น จังหวะดังกล่าวเกิดจากลูกเตะมุมทางฝั่งขวา โดยผู้เล่นหมายเลข 12 อนุรักษ์สิงห์สว่าง เป็นคนรับหน้าที่เปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ บอลลอยมาอย่างแม่นยำถึงบริเวณหน้าประตู ในขณะที่ปรินเดชเพชรตระกุล หมายเลข 4 กัปตันทีม ยืนรออยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมราวกับจับวาง ปรินเดชเพชรตระกุล แทบไม่ต้องออกแรงมาก เพียงขยับตัวเล็กน้อย ก่อนจะโหม่งบอลเข้าประตูไปอย่างเด็ดขาด ส่งให้ลาวออกนำ1-0 ท่ามกลางความดีใจ ของเพื่อนร่วมทีมและสตาฟโค้ช ประตูนี้ช่วยเพิ่มพลังใจให้กับนักเตะลาวอย่างเห็นได้ชัด เพราะทุกคนรู้ดีว่าเกมนี้ไม่ใช่งานง่ายเลย อย่างไรก็ตาม หลังจากได้ประตูนำเกมกลับยิ่งตึงเครียดมากขึ้น ปากีสถาน เริ่มเปิดเกมรุกอย่างหนัก ใช้ความแข็งแกร่งและความเร็วเข้าสู้ทำให้รูปเกมในครึ่งแรกสูสีและกดดันทั้งสองฝ่าย แม้หลายคนจะคิดว่า ลาวจะรักษาสกอร์นำ1-0 ไปจนจบครึ่งแรกได้ แต่ในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนหมดครึ่งแรก ทีมชาติปากีสถานก็สามารถทำประตูตีเสมอได้สำเร็จ ก่อนเสียงนกหวีดจะดังขึ้นจบครึ่งแรกด้วยสกอร์1-1 ผลเสมอในครึ่งแรกสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า เกมนี้ยังเปิดกว้างโอกาสแพ้ชนะมีได้ทั้งสองทาง และไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบอย่างแท้จริง เข้าสู่ครึ่งหลัง ทั้งสองทีมพยายามเดินเกมรุกอย่างระมัดระวัง โอกาสทำประตูเกิดขึ้นหลายครั้ง แต่ยังไม่เฉียบคมพอที่จะเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ จนกระทั่งมาถึงจังหวะสำคัญในนาทีที่ 72 ในจังหวะนี้ผู้เล่นหมายเลข 7 สิทธิราชจันทมาลี ผู้เล่นของลาว ใช้ความเร็วกระชากบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนที่กองหลังปากีสถานจะพยายามเข้าสกัด แต่กลับพลาดไม่โดนบอล เสียงนกหวีดของผู้ตัดสินดังขึ้นทันที และชี้ไปที่จุดโทษทำให้ทีมชาติ U17 ลาว ได้รับโอกาสทองอีกครั้ง หน้าที่สังหารจุดโทษตกเป็นของ โอดินศรีพานิช หมายเลข 10 เขารับบอลอย่างมั่นใจ ก่อนจะยิงบอลเข้าประตูไปอย่างเฉียบขาด ส่งให้ลาวกลับมาขึ้นนำ2-1 สร้างความหวังและความฮึกเหิมให้กับทีมอย่างมาก ช่วงเวลาที่เหลือ ลาวต้องเล่นอย่างรัดกุม ภายใต้ความกดดันจากปากีสถาน ที่พยายามบุกอย่างหนัก แต่สุดท้ายแนวรับลาวก็ยืนหยัดได้จนหมดเวลา จบเกมทีมชาติ U17 ลาว เอาชนะทีมชาติปากีสถานไปแบบหวุดหวิด 2-1 คว้า 3 คะแนนสำคัญได้สำเร็จ ต้องชื่นชมความพยายามน้องๆ ในครั้งนี้ด้วย เพราะเป็นชัยชนะที่สะท้อนถึงหัวใจนักสู้ วินัยทีมและการใช้โอกาสได้อย่างคุ้มค่า มันคือเกมที่แลกด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ ในเกมที่ยากลำบากอย่างแท้จริง